สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรัก ของราศี Virgo ก็คือราศีกันย์นะคะ ของในเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้นะคะ ก่อนอื่นมาดูก่อนนะคะว่าพลังงานภาพรวมในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นยังไงบ้าง อันนี้อาจจะนับราศีตาม ศาสตร์ตะวันตกนะคะ ให้ดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคนที่เกิดราศีกันเนาะไปดูก่อนว่า ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ดวงเป็นยังไงบ้างนะคะ ภาพรวมงานเงินความรัก อุ้ย อ่าออกมาสองใบเลยนะคะ มีไพ่สองถ้วยกับ หกเหรียญ พลังงานโดยรวมเนี่ยน่าจะ มองว่ามันค่อนข้างเด่นไปในเรื่องของ <laughs> หมาฮัดเชย ขอโทษนะคะ พลังงานโดยรวมจะเด่นเรื่องของการช่วยเหลือนะ การ support หรือเราหวังหรือรอคอย การช่วยเหลือของใครก็ตามอย่างเงี้ย มันมีแนวโน้มที่จะได้ อย่างเช่น การช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดคนรักหรือผู้ใหญ่คนในครอบครัว มันมีเกณฑ์ที่จะ ได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ซึ่ง เรื่องเงินเรื่อง ความรัก ค่อนข้างโดดเด่นหรือค่อนข้างดี แต่เดี๋ยวความรักไปเจาะอีกทีนะคะว่าคนโสด คนคุย คนมีคู่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แต่พลังงานภาพรวมเนี่ย น่าจะมีเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือการให้ หรือการได้รับก็ตาม ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายให้หรือฝ่ายรับเนี่ย ถ้าเป็นฝ่ายให้ก็อาจจะเด่นไปในเรื่องของการ ช่วยเหลือสังคม การบริจาคทำบุญทำทานนะคะ หรือการงานก็บางคนทำอาชีพเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนเป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือ คนที่แบบ มีความรู้น้อยกว่าเราในด้านต่างๆอย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้น ถ้าถามถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะได้เจอกับคนที่แบบรู้สึกว่าศีลเสมอกันนะคะ คนเข้ามา ชอบ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่เนาะ เข้ามาชอบเจอคนที่ถูกใจ ความสัมพันธ์พัฒนา หรือใครที่แบบคบนานแล้วมันก็อาจจะมีการ พัฒนาไปอีกระดับ เช่นแบบมีการมั่นหมาย มีวางแผนแต่งงานอะไรพวกนี้นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูเพิ่มเนาะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มอีกว่า พลังงานโดยรวมในช่วงพฤศจิกามีอะไรบ้าง เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของอะไรในชีวิตอย่างเช่นแบบอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวข้องกับการซื้อขายที่ดิน เกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมากอะค่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้มานะ หรือว่าการงานเราต้องแบบคุยต้องโคกับลูกค้าที่แบบว่าเป็น ถ้าถ้าคุยแล้วมันจะได้เงินเข้ามาเยอะ หรือจะต้องจัดการเกี่ยวกับทรัพย์สิน จัดการเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินการบริหารบัญชีอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ ค่อนข้างโดดเด่นสำหรับคนที่อยู่ราศีกันเนาะแล้วเรื่องความรักมันมันค่อนข้างชัดเจนมากสำหรับใครที่แบบคบมานานแล้วอ่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะแบบเป็นครอบครัวแบบนั้นได้เลยนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูก่อนดีกว่าว่าความรักเนี่ย ในช่วงเดือนพฤศจิกา อ๋อ เดี๋ยวดูคนโสดก่อนนะคะ คนโสดความรักในอดีตที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง ขอดูอดีตก่อนเนาะ ว่าอดีตก่อนอันนี้เป็นยังไงบ้าง เป็น Nine of Cups Nine of Swords The Death The Magician แล้วก็เป็น Three of Cups คนโสด ในอดีตเนี่ย ความสัมพันธ์มันเหมือนมีมีการจบ มีการเลิก มีการแยกทางจากใครบางคน อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนที่แบบอยู่ในสังคมเดียวกับเรา แวดวงเดียวกัน เป็นเพื่อน เป็นอะไรพวกนี้นะคะ มันเหมือนมันมีการจบ หรือว่า มันค่อนข้างเด่นกับการที่แบบเรามีสังคมของเราเอง เราอยู่กับเพื่อนกับฝูง ยังไม่ได้หวังที่จะพัฒนาหรือแบบอาจจะรู้สึกว่าเจอคนที่ถูกใจเราก็ได้แต่ว่ามองว่าเราน่าจะมีอดีตนะคะสำหรับคนโสดราศีกันย์เนี่ยก่อนหน้านี้เราน่าจะมีอดีตที่ฝังใจอยู่ เพราะฉะนั้นมันเหมือนคนที่เข้ามาก็ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนายังไม่ได้พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง จะเป็นเราหรือเขาก็ได้ที่ยังยังยึดติดอยู่กับอดีตยัง move on ไม่ได้อะนะคะ มันเหมือนก็เลยเลือกที่จะ enjoy อยู่กับอะไรที่เข้ามาช่วงนี้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นงานเงินหรือความรัก ความรักก็เหมือน enjoy กับคนที่เข้ามา สบายๆ ไม่เครียด สังสรรค์ปาร์ตี้ ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรเงี้ยได้นะคะ แต่ว่ามันเหมือน อาจจะยังไม่ได้จริงจังมาก ถึงขั้นที่จะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเนาะ แล้วมาดูต่อว่า ความสัมพันธ์ความรักอะค่ะในช่วงพฤศจิกาเป็นไงบ้าง คนโสด Knight of Swords King of Wands The Hermit Eight of Pentacles แล้วก็เป็น Nine of Wands นะคะ ความรักในช่วงพฤศจิกาเนี่ย ก็ยังคงไม่ มองว่ายังไม่ได้น่าจะยังไม่ได้คบกับใคร อืม มันค่อนข้างเด่นกับอะไรที่เราโฟกัสอยู่ช่วงนี้ บางคนเรียน บางคนทำงาน เกี่ยวข้องกับอะไรที่ดูทางการวิชาการ งานเขียนงานวิจัยทำแลบอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญความถนัดเฉพาะทางอะค่ะ มันเหมือนจะโฟกัสเรื่องนั้นมากกว่า หรือว่ามันอยากอยากอยู่กับตัวเอง อยากมีพื้นที่ส่วนตัว ก็มีคนเข้ามาบ้างค่อนข้างเด่นเป็นคนที่อายุต่างวัยหรือคนอายุมากกว่า หรืออาจจะไม่โฟกัสอายุก็ได้เป็นคนที่แบบมีตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคงระดับหนึ่งแล้วอะอืม เข้ามาก็ได้ แต่เรายังคงเป็นเหมือนก้าวไม้นะคะ มันยังคงแบบมีความกลัวการพัฒนากลัวความสัมพันธ์ที่จริงจัง หรือแบบคนที่เข้ามาดูจริงจังมาก แต่เรายังไม่ค่อยกล้าที่จะคบหรือเลือกเขาหรืออะไรเงี้ยค่ะ อืม มันเหมือนดูๆไปก่อนอะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างเด่นกับการทำงานมากกว่า ไปเน้นงาน เน้นเรียนมากกว่า นะคะ โอเคนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่มีคนคุยหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มาดูก่อนว่าความรักในอดีตเป็นยังไงบ้างนะคะ ในอดีตความรักเป็นยังไง ของคนราศีกันย์ Strength Five of Wands The World Ten of Cups แล้วก็ The Emperor นะคะ ความรักในอดีตของคนโสเอ้ยอ๋อคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันเหมือนค่อนข้างเด่นแบบ น่าจะมีระยะทางเข้ามา เป็นอุปสรรค บางคนคุยทางออนไลน์ บางคนน่าจะอยู่ไกลอ่ะเนี่ย มันค่อนข้างเด่นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนากับเราอะนะคะ หรืออยู่ไกลต่างจังหวัดต่างถิ่นอะ แต่เด่นมากๆ ถ้าเป็นต่างชาติ อยู่คนละประเทศ คนละจังหวัด อยู่เหนือกับใต้อย่างเงี้ยนะคะ มีคุยทางออนไลน์ มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะแบบมีอะไรหลายอย่างที่รู้สึกว่าชอบ หรือว่าเข้ากันได้ในหลาย ๆ เรื่อง แต่มันยังเหมือนมีอุปสรรคหลาย ๆ อย่าง ยังไม่ลงตัว อย่างเช่น ต้องไปโฟกัสเรื่องงาน เดี๋ยวจะได้คุยกันแล้ว แต่ว่ามีงานเข้ามาอีกแล้วอะไรเงี้ย แต่มันมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีอะ แบบเข้าใจกัน อาจจะมีปัญหากันจุกจิกอยู่บ้างอะนะคะ บางคนวางแผนมาเจอการเดินทาง ต่อมาเดี๋ยวมาดูว่าความรักในช่วงพฤศจิกาเป็นไงนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Four of Cups Eight of Pentacles Eight of Swords Four of Wands Ten of Cups มองว่าความรักเนี่ยน่าจะมีให้ระวังมันเหมือน อย่างเช่น เริ่มไม่ค่อยมีเวลาว่างคุยกัน เริ่มไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันเท่าไหร่เนี่ย แล้วมันเหมือนเกิดหลายๆครั้งหลายๆหน เริ่มสะสมอะค่ะ มันก็คิดว่าน่าจะเริ่มมีปัญหาเข้ามา ที่รู้สึกว่ามันความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ค่อยมีการพัฒนา หรือว่ามันเหมือนจะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เริ่มต้นใหม่ อยู่ตลอดอย่างเงี้ย แต่บางคนถ้าถ้ามันก่อนหน้านี้ค่ะ ความสัมพันธ์ไม่พัฒนาหรือว่าไปเรื่อยๆ ไม่นิ่งๆ น่าจะมี มีการวางแผนปรับเปลี่ยนสถานะ มีการพัฒนา เนี่ยมันเป็นไพ่สี่ไม้กับสิบถ้วยมันค่อนข้างเด่นกับการสร้างครอบครัวการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นทำธุรกิจ เริ่มต้นย้ายมาอยู่ด้วยกันสร้างบ้านสร้างเรือนหออะไรพวกนี้ได้นะคะ อืม หรือคือถ้ายังไม่ได้รู้จักกันนานขนาดนั้นนะก็เป็นแบบคนในครอบครัวน่าจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น อืม มีบทบาทมากขึ้นอย่างเช่น ก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้จักกันแค่สองคนคุยกันอยู่แค่นี้ แล้วต่างฝ่ายต่างไม่ได้แนะนำให้รู้จักคนในครอบครัวอย่างเงี้ย ก็จะเริ่มรู้จักมากขึ้นนะคะ แต่มองว่าภาพรวมน่าจะโอเคแหละ ถึงแม้มันจะมีแปดดาบ แปดดาบมันเป็นลักษณะที่แบบคิดไปเองว่ามันไม่ดี แต่ว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น มองว่ามันมีปัญหาเล็กน้อยมากกว่านะคะ อืม เพราะฉะนั้น ไม่น่ามีปัญหาอะไรเยอะ ที่แบบในความเป็นจริงอะนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อมานะคะของคนมีคู่ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าคนมีคู่ราศีกันเนี่ยความรักในอดีตเป็นยังไงบ้าง รักในอดีตเป็นยังไง The Magician Seven of Wands Five of Wands The Emperor แล้วก็เป็น Empress นะคะ อืม ขึ้นมาเหมือนราศีก่อนหน้านี้เลย มีไพ่ Emperor Empress คู่กัน มันเป็นไพ่คู่กันนะคะ อืม เพราะฉะนั้นมองว่าเป็นไปได้สูงมากๆที่เราอ่ะจะเป็นคู่กัน แต่มันก็มีบ้างอยู่แล้ว มีตบตี มีทะเลาะ มีอารมณ์ร้อน มีแข่งขัน เอาชนะ มันมีปกติอยู่แล้ว อืม มองว่าซับ มองว่าต่างฝ่ายต่างคอย support กัน หรือว่าคบกันอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนแบบส่งเสริม ทำให้ทั้งคู่ไม่หมองนะคะ มองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างศีลเสมอกันนะ อืม แต่ถึงแม้อาจจะมีแบบมีปัญหากันอยู่บ้าง แต่มันก็ผ่านไปได้ มันก็มีความเข้าใจ ด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันแล้วเนาะ มองว่าก็ถือว่าความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างพร้อม หรือว่ามีทั้งหน้าที่ฐานะการเงินต่างๆ แต่ถ้าคนที่เข้ามาดูยังอายุน้อยอยู่ก็มันเหมือนก็จะต้องพยายามประคองไปกันอยู่นะคะ อืม เดี๋ยวมาดูต่อว่า ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ความรักเป็นยังไงคนมีคู่ Four of Swords Page of Wands Six of Cups The Magician The Fool บางคนวางแผนเกี่ยวกับการเดินทางด้วยกันก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีวางแผนมีลูกมีบุตร อืม เนี่ยเพราะมันเป็นไพ่เด็กขึ้นมาแล้วก็ไพ่ Six of Cups อีก ก็น่าจะค่อนข้างเด่นเรื่องการที่แบบวางแผนมีลูกก็ได้ สำหรับคนที่แบบแต่งงานมีครอบครัวแล้วเนาะ ก็มีแนวโน้มที่จะสมหวังเหมือนกัน หรือบางคนถ้าไม่ใช่เรื่องมีลูกเนาะ ก็เป็นการวางแผนการทำงานทำธุรกิจเพิ่มด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม หรือว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหาที่ไม่สามารถพูดกันตรงๆอะค่ะ มองว่าน่าจะมีการพูดคุยมีการสื่อสารกันมากขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างน่าจะแบบ เข้าใจอะมีความเข้าใจ ยอมรับกันและกันได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ต้องพยายาม The Magician กับ The Fool อะค่ะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบต้องไม่กดดันมากจนเกินไป ไม่พยายามเปลี่ยนนิสัยของแต่ละคน แต่ละฝ่าย ต้องมีความเป็นตัวของตัวเองอะ มันจะถึง มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปได้ยาวนานแล้วก็มั่นคงนะคะ ก็ต้องมีพื้นที่ให้กันบ้าง อืม พื้นที่มีช่องว่าง อาจจะไม่ต้องแบบอยู่ติดกันตลอด ไม่ต้องโทรหากันทุกเวลาเช้าสายบ่ายเย็นอะไรเงี้ยขนาดนั้นนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ แต่มองว่า ถ้าพูดคุยกันในเรื่องที่แบบ ก่อนหน้านี้นิ่งๆหรือว่าไม่ได้พูดตรงๆอะค่ะ พยายามที่จะสื่อสารกันให้มากขึ้นดีกว่า อืม พูดออกมาตรงๆในสิ่งที่คิดอย่างเงี้ยโอเคกว่านะคะ ก็สู้ๆนะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ